ของเลือด
สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับ
ตั้งแต่ฉีดยาเนี่ย
วันนี้คุณตาว่าจะพา คุณปู่ออกเดินนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นภารกิจกัน
ยังไม่ป้อนเลยนะครับ
นี่บอกเลย ก่อนอื่นดูควานเสือนะครับ กับครู มาเจาะเบาหวานให้คุณตาถึงบ้านเลยนะครับ มาเช็คเบาหวานให้คุณตานะครับ
โอ้คุณตาให้นิ้วกลางเลยครับแม่
มันต้องระดับ10ป่ะ5เลยป่ะ เจ็บไหมเจ็บไหมคะ
โอ้ยมันสิเจาะแห้งปานใดจะแค่แป๊บเดียวเนาะ
กลัวเจ็บเหรอ
เจาะแค่ออกเลือดเฉยๆ ยังมันจะออกเลือดทุกออกเลย
แล้วทำไมสั่น
กลัว มันต้อง6 วิ
ขึ้นเขาไปพูด
173ค่ะ
เบาหวาน173ขึ้น
ขึ้นไลฟ์วะ
เบาหวานคุณตายังไม่คงที่ครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นภารกิจกันนะครับ ว่าจะเอาคุณปู่ทองใบออกเดินไหม เพราะว่าพรุ่งนี้คุณตารับงานนะครับ
57แม่
เอ๊ะเนาะคุณตานี่
ลูกสาวคนนี้ เดี๋ยว ให้ลูกสาวสอน ทานข้าวหรือยังครับ173ยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับ ตั้งแต่ตอน
ก็มีควานเสือนะครับ กับคุณครูนะครับ มาเจาะเลือดให้ คุณตาถึงบ้านนะครับ ซื้อเครื่องเจาะเลือดมาให้คุณตานะครับ เรามาดูภารกิจกันนะครับ ว่าจะพาปู่ทองใบออกเดินเป็นยังไงบ้างนะครับ
ฮะ กินแล้วเหรอ
ตอนเช้า2ตอนบ่าย4
แสดงว่ายังไม่ได้คิดถึงด้วย
ก็เลยไม่
นุมอมในเฮ้ยเน่กูระเทศ
ถ้ามันช็อกขึ้นมาเลย
นะคะเมื่อกี้คุณแม่ก็มาไม่ทันคุณพ่อ
จัดมาเที่ยงที่ว่า
ขึ้นคุณปู่นะคะ
คันเอเป็นคันไปก็
เห็นก็
ไปก็ล็อกที่
คุณพ่อได้ขึ้นคุณปู่แล้วนะคะ
กลัวไหมครับ
กลัวครับคนสั่นเลย
พรุ่งนี้ไปด้วย
คนสั่น
แท็กซี่ก็ไปครับ
เอ้า แล้วคุณได้ขี่สิ
แซมขี่แท็กซี่
อ๋อหน้าขันขี่สายทองใบ
ทองใบถ้าคนขึ้นอยู่ข้างบนแล้วไม่เป็นไรหรอก
ถ้าสองรอบเลยก็รอด จะเอามาแซงแซงก็ต้องหาตา
แท็กซี่ไปรถคันไหนครับ
แท็กซี่ไปอีกคันรถน้าแซม
ไปเสาเชือกบ่หรือ
แท็กซี่ไปสองไปตัวเมียด้วยตัวหนึ่ง คุณตาบินเดียว
เพชร รถตะเพชรบ้านคุณ
ไปเลยบอก ฮะ
ไปทางไหนเนี่ยออกทางไหน
จากแล้วนะ
เนี่ยทางเขาให้ออกก่อน
ไป เอา จะลืมช่วยกู
ตามใจหลานๆไปทางนี้เลยทางออกเลยไปกุ้ม
กลับมาก็มาอาบน้ำ
พี่กะว่าจะไปเดินไปไหนครับ
นี่ว่าจะเดินดูแถวนี้
แน่ห้อยแม่เธอแม่เธอแม่
จะออกงานก็เลยเดินดูหน่อย
นี่เอาห้อยมือเธอหมองตะซองใส่เลย
5 เดือนแล้วเนาะ
ไปว่าเนาะ
เอ้ยไอ้ เกี้ยงนี่ละ
ช้างจะเดินไหมคุณยายบอกว่า
คนก็เดิน
ช้างก็เดินได้อยู่คนน่ะจะเดินได้ไหม ใช่
ก็นาโตะจะโตะกลอกัน
ออกเดินในรอบ5 เดือน
คนขี่สันบอกคนขี่สัน
ไอ้ตัวเกิน
นี่นะคะคุณปู่ทองใบก็ได้ ออกเดินได้ครึ่งทางแล้วนะคะคุณแม่มาดักอยู่ข้างหน้าค่ะ ตาลุนก็เดินนำหน้าคุณพ่อนะคะ
เดินขาแข็งไหม ตา
สวยนะมากเลยนะคะได้กินอะไรเนาะนี่ใบไผ่
ไปได้
ใบไผ่
เดี๋ยวจะไปถึง 2-3 โลมันไปไม่ได้เลย
ให้ควานเสือขี่ดูหน่อยนะควานเสือ
ให้ลิงขี่บ่
เป็นไงคุณพ่อ
ไอ้น้าขัน ปีที่แล้วงานแรกเราก็ไปด้วยกันใช่ไหม
ใช่
ไปที่โคราชเหมือนกันครับปีที่แล้ว แม่งงานเก่าเลย
คุณแม่เสียว
ปีที่แล้วเขาไปตรงไหน
ไปสำนักสักยันต์ยังไง
เวลาหมดเยอะ เรื่องต่อไปอ่ะ ไกลอ่ะ
ไปแห่โคราชครับ ไปแห่โคราช
โอ้
ความกันบอกว่ายังจำได้นะครับ ยังจำได้แต่ก็ งั้นๆเลยเนาะธรรมดาเลยครับจำได้แต่หาเรื่องหาเรื่อง หาเรื่อง อยากจะลองของ
คุณตาบอกว่าอยากจะลองของ อยากจะลองของควานขัน หรืออยากจะลองของคุณตา
ลองเลยคุณตาอู้
ก็ถือว่านิ่งเนาะ
มันนิ่ง
ก็ขาก็ดูเกร็งๆนิดหน่อยนะครับเพราะว่าแก ไม่ได้เดินประมาณ5 เดือนเนาะ
ไม่ต้องประมาณแหละ5 เดือนเต็มๆเลย
<laughs> 5 เดือนเต็มๆเลยนะคะ
พอเดือนธันวา
ไม่ได้เดินค่ะ
พอเดือนธันวาปั๊บเกณฑ์เข้า
เมื่อกี้คุณแม่ก็ถ่ายคุณพ่อขึ้นไม่ทันนะคะ
ไปเก่งหน่อย ผูกไว้เลย
คุณแม่มัวแต่
เต็ม
ใส่กล้องอยู่ค่ะ
นี่ก็ วันที่เท่าไหร่วันที่
ประกอบกล้องอยู่นะคะ
11วันนี้นะ เมษาวันที่11วันนี้
เยอะ เดินเดินสักรอบค่อยไปขัดตัวอยู่ที่บ้าน ยังไม่ต้องลงน้ำ แต่ให้คุณตาขี่ลงก็ กลัวเบาหวาน
<laughs>
เด็กน้อยสูบยาพอแพทย์นี่ เด็กน้อยหาสูบยาคือผู้เฒ่า
กิน ต้นไผ่เหมือนจะอร่อยมากเลยนะคะคุณปู่
เสือไปโคราชนะพ่อเสือ ไปโคราชบ่ ไปขึ้นรถไปกับตาเลย
เออ ได้อยู่ครับ เล็กน้อยปีที่แล้วก็ไปปีนี้ก็น่าจะไป เฮ้ย เก๊กหน่อยถ่ายรูป ครับ เก๊กหน่อย
เดี๋ยวขึ้นรถไปกับตาเลย
เก๊กหน่อยเก๊กหน่อยเอาหนึ่งสองสาม อีกรูปอีกรูปอีกรูปหนึ่งสองสาม
เยอะ
คุณพ่อนั่งสบายเลยนะคะ
อยู่นะให้เด้ออยู่นะให้เด้อ
อรังอรัง
ไหนบอกว่าขาสั่นขาสั่น
เดี๋ยว จับไปด้วยตัง
จับแล้วจับสูบมันไว้แล้วเดี๋ยวจับขาให้จับขาอีกบ่
จับไปเลย นี่เราว่า ลูกของคุณตาทองใบ
แต่มันบ่เสียวหรอกเมื่อเราเนี่ยสงสัยจำพื้นแล้วป่ะ บ่เสียวเปิดถ่ายเลย
ทำให้บ่บื้น
จ้องอยู่
โอ้ภาพนี้สวยมากเลยนะคะ ไกลแต่สวยค่ะ
กินดันแล้วเละเกิน
<laughs>
รับรถ
ก็จะมีควานเสือควานหมายนะคะ
ออกมาแล้วครับ
มาถ่ายค่ะ
ออกมาครับไทย แต่เขาจะ
เดิน
วันเจียงจอนจอนคือวันเจียงเลย
หัดเดินนะคะซ้อมเดินพรุ่งนี้จะได้ไปโคราชค่ะ
เจียง จอนจอนอาจคือจับรถ
จะมี
ตู้
ทั้งหมด6เชือกนะคะ มี คุณแม่รู้ว่า6เชือกนะคะ จะมีเป๊ปซี่ไปด้วยนะคะ
มาแล้วครับ
งานนี้จะมีเป๊ปซี่ไปด้วย โอ้สี
พ่อใหญ่สี
คุณยายสีทับไทยจะไปใส่นอนี่
พ่อใหญ่สีมาแล้วครับพ่อใหญ่สี
โอ้น้องจิจะไปไหน ไปแล้วนะคะ วันนี้พี่เอฟซี่ก็ มีงานนะคะ ที่บุรีรัมย์แต่ว่า cancel ถูก cancel นะคะ เพราะว่าโควิดระบาดมาก ระบาดเยอะนะคะที่บุรีรัมย์
ไปงาน
ก็เลยโดน cancel ไป แล้วก็งาน เจ้าหนุ่มของเราก็โดน cancel ไปเหมือนกันนะคะ เจ้าหนุ่มว่าจะได้ออกงานวันนี้ก็ cancel เหมือนกันค่ะ เหลืองานพรุ่งนี้นะคะ
งานนี่หลายโพดเห็นมันเอาบ่ทัน
ควานเสือ
งานนี้จะเป็นงานแรกและงานเดียวของคุณหรือเปล่ารอ
ว่านเห็ดเขาหญ้าน้ำอันนี้
ยาวให้
ย้อนตลอดแล้วเว้น
ให้งานก่อนให้งานมีตานี่ก่อน
สำหรับคลิปนี้คุณแม่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นไม่ได้ร้องจน